เผยนาทีสรยุทธ์ลุกขึ้นเต้นกลางคอนเสิร์ตสนุกจนเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่ เพราะปกติมักจะได้เห็นสรยุทธ์สุทัศนจินดา แต่ในโหมดเอาจริงเอาจังกับการทำงานในฐานะผู้ประกาศข่าวบนหน้าจอโทรทัศน์ พอเจอคลิปที่น้องไบร์ทรุ่นน้องคนสวยนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมเลยทำให้บรรดาแฟนคลับพากันเซอร์ไพรส์น่าดู ทั้งนี้ก็เพราะคลิปวิดีโอดังกล่าวได้เผยให้เห็นโมเมนต์ความน่ารักจากสรยุทธ์ในเวอร์ชั่นที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นมาก่อน เมื่อเจ้าตัวลุกขึ้นมาโชว์สเต็ปแดนซ์เพลงฮิตกลางคอนเสิร์ตของน้องเขยสุดฮอตโตศักดิ์สิทธิ์ โดยในช่วงคลิปต้นจะเป็นช็อตที่เจ้าตัวยังคงนั่งนิ่งๆกอดอก สวมหน้ากากอนามัยโดยมีน้องไบร์ทคอยช่วยบิ้วอารมณ์ความสนุกอยู่ด้านหลัง ก่อนที่สรยุทธ์จะค่อยๆปล่อยใจไปกับบรรยากาศคอนเสิร์ตด้วยการโบกไม้โบกมือตามจังหวะเพลงและยกตัวบ้างนิดๆหน่อยๆ กระทั่งเครื่องติด 100% เจ้าตัวเลยจัดหนัก ถอดหน้ากากอนามัยพร้อมกับยืนร้องยืนเต้น enjoy กับคอนเสิร์ตแบบสุดๆ จนน้องไบร์ทซึ่งเป็นคนนำคลิปวิดีโอมาแชร์ก็ยังต้องเขียนแคปชั่นแซวออกสื่อเลยว่าพี่ยุทธ dancing ซึ่งนอกจากโมเมนต์นี้ดังกล่าวจะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆและใครหลายคนจนต้องกดไลค์ให้รัวๆแล้ว งานนี้ในช่องคอมเมนต์ก็ยังคึกคักไปด้วยข้อความที่ถูกส่งตรงมาถึงคุณสรยุทธ์ผู้ประกาศข่าวขวัญใจอย่างล้นหลามอีกด้วย น่ารักมากค่ะ น่ารักทั้งสองคนเลยค่ะ นานทีจะได้เห็นค่ะ นานๆจะได้เห็นพี่ยุทธเต้นยิ้มตามเลยค่ะ คุณยุทธวาวุ่นอีกแล้ว บรรยากาศพาไปพี่ยุทธเริ่มแดนซ์ 55 พี่ยุทธ